กราบสวัสดีครับผม ผม JunnerJen ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Genshin Impact ในโหมดการ์ดเกม Genius Invocation TCG หรือเกมกลเจ็ดอัจฉริยะนะครับผม ซึ่งตามหน้าคลิปก็คือนี่เลย deck ของคุณ Cyno นั่นเองนะฮะ ซึ่งใครเล่นตั้งแต่โหมดการ์ดเกมมาแล้วก็เล่นฟาร์มครบมาโดยตลอดเนาะซึ่งก็สัปดาห์นี้ก็จะได้แน่นอนนะครับสำหรับคุณ Cyno ของเรานั่นเอง ซึ่งจะปลดมาให้เราท้าประลองแล้วก็ได้ตัวเขามาเล่นเนาะสำหรับคุณ Cyno นั้น skill text ค่อนข้างยาวเหยียดและดูเหมือนจะเล่นยากพอเรื่องลองเล่นจริง ๆ แล้วปรากฏว่า เออ เล่นไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ ซึ่งอ่าอธิบายต่อตัว skill ของคุณ Cyno ก่อนเนาะคุณ Cyno นะฮะ การโจมตีปกติก็คือจ่ายลูกเต๋าพลังงานไฟฟ้าเนาะหนึ่งแล้วก็สีอะไรก็ได้สองซึ่งจะทำ damage กายภาพสองหน่วยก็คือเหมือนกันหมดเนาะสำหรับตัวตีกายภาพเนาะเหมือนกันหมดทุกตัว skill ธาตุก็คือยิงธาตุใส่ความเสียหายไฟฟ้าสามหน่วยจ่ายสามลูกอันนี้ก็ปกตินะไม่มีอะไร ในโหมดของ Ultimate Skill ก็คือจ่ายเลยลูกเต๋าไฟฟ้าสี่ลูก แล้วก็มีเกจไม้ตายสองหน่วยเนาะจะทำความเสียหายไฟฟ้าสี่หน่วย แล้วก็จะเพิ่มความ ระดับของการประทับร่างมาอีกสองขั้น นี่คือ signature ของคุณ Cyno ก็คือการประทับร่างนั่นเองผมขอเรียกว่าการประทับร่างเลยเนาะการประทับร่างจะเกิดได้สองกรณีด้วยกัน กรณีที่หนึ่งก็คือเมื่อจบ turn นะ เมื่อจบ turn คุณจะได้ประทับร่างมาทั้งหมดหนึ่งขั้น ถ้าเกิดมีประทับร่างทั้งหมดสองขั้นขึ้นไปตั้งแต่สองขั้นขึ้นไป การโจมตีในโหมดโจมตีปกติของคุณ Cyno จะเปลี่ยนเป็นความเสียหายไฟฟ้าทันทีนะฮะ ถ้าเกิดมีประทับร่างตั้งแต่ขั้นสี่ขึ้นไปนะ จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีกสองหน่วยนะฮะ ก็คือโอ้สุดยอดเลย แต่ถ้าเกิดมีตั้งแต่ขั้นหกหรือมากกว่าเป็นต้นไปนะ ประทับร่างจะถูกลบมาสี่จนเหลือแค่ขั้นสองนะฮะ หมายความว่าถ้าเกิดคุณ Cyno มีประทับร่างตั้งแต่ขั้นสองเป็นต้นไปอ่ะ การโจมตีปกติของเขาจะเป็นธาตุไฟฟ้าอย่างแน่นอน จะไม่มีโอกาสกลับมาเป็นกายภาพอีก ซึ่งดีกว่าโยอิมิยะอีก เพราะโยอิมิยะจะต้องใช้ skill ธาตุแล้วก็จะตีธรรมดาเป็นไฟได้แค่สองครั้ง ของคุณ Cyno ขอแค่ประทับร่างขึ้นขั้นสองปุ๊บ จะตีปกติเป็นธาตุสายฟ้าตลอดเวลา นี่คือความเล่นง่ายของแกหนึ่งหนึ่งอย่าง หมายความว่าแกสามารถเล่นคู่กับพวกซิงชิวได้ หรือ combo ที่เป็นการโจมตีปกติแบบทั่วไปได้เลยนั่นเองนะฮะ สุดยอดไปเลย แล้วก็ในโหมด Ultimate Skill ถ้าเกิดใช้ Ultimate Skill ปุ๊บ คุณ Cyno จะได้ประทับร่างมาอีกสองขั้นเลยนั่นเองนะฮะ ก็ระวังว่ามันจะเกินหกนะคุณนะ อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะ นะ ในโหมดของการ์ดพรสวรรค์ประจำตัวของคุณ Cyno เนาะ คุณ Cyno จะใช้การ์ดใบนี้ได้ก็ต่อเมื่อคุณ Cyno อยู่ในสนามเป็นฝ่ายตัวละครที่เล่นในสนามณตอนนั้นนะฮะ ถึงจะสามารถติดตั้งการ์ดใบนี้ได้เนาะ เมื่อติดตั้งเสร็จปุ๊บคุณ Cyno จะใช้ skill ธาตุนะฮะยิงสายฟ้าออกไปสามนะฮะนั่นแหละอ่าแล้วก็จบ turn เนาะความสามารถพิเศษของมันอยู่ที่ประทับร่างนะฮะปกติเราจะได้ความเสียหายบวกสองจากตั้งแต่ขั้นสี่ขึ้นไปเนาะแต่ถ้าเกิดมีการ์ดพรสวรรค์ใบนี้อยู่ขั้นสามและขั้นที่ห้าจะได้เพิ่มเติมมาอีกหนึ่งนะฮะหมายความว่า ขั้นสามก็จะได้บวกอีกหนึ่งแล้วก็ขั้นที่ห้าจากขั้นที่สี่ได้สองเนาะแล้วขั้นที่ห้าจะได้อีกหนึ่งกลายเป็นสามนะหมายความว่าขั้นที่ห้าคือขั้นที่แรงที่สุดของคุณ Cyno แล้วนั่นเองนะแบบว่าโอ้สุดยอดไปเลยซอยยิบยิบเลยนะอ่าถือว่าเป็นตัวที่เล่นง่ายนะคุณนะเพราะว่าเราแค่ไปลีลาเล่นตัวอื่นสักสอง turn เนาะแล้วกลับมาโยนให้คุณ Cyno คุณ Cyno ปาดปัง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 รัวๆก็เล่นได้เลยนะเก่งเก่งผมว่าเล่นง่าย setting ง่ายคือ skill มันดูยาวนะพองานใช้งานจริงมันไม่ค่อยมีอะไรนะค่อนข้างเล่นง่ายเลยทีเดียวนะคุณ Cyno ซึ่งคุณ Cyno สามารถไปกับทีมได้หลากหลายมากผมค่อนข้างลองมาหลายแบบแล้วลองตั้งแต่ลองใช้พืชลองใช้ไฟเนาะทำ overload ไฟ overload ก็ดีนะค่อนข้างเก่งแต่มันค่อนข้างเสี่ยงตายพอสมควรนะเพราะเราไม่มีของกันเลยแล้วเกิดเรา control เกมอยู่หมัดก็คืออีกฝ่ายก็คงจะลำบากเลยแต่ให้แนะนำก็ก็ยังยากแต่ผมว่ามันเล่นสำหรับคนทั่วไปผมว่ามันยังเล่นยากอยู่เนาะสำหรับคนที่ไม่อาจจะไม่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 เซียนเกมการ์ดมากเนาะเพราะฉะนั้น deck ที่ผมแนะนำให้คุณ Cyno เลยนะคุณนะคือ deck นี้เลยนะฮะ Cyno สองน้ำนะฮะผมว่าเป็น deck ที่ balance ที่สุดแล้วขั้นตอนการเล่นไม่ยุ่งยากมากเนาะก็ตัวพระเอกของ deck คุณเป็นคุณ Cyno แน่นอนเนาะ Cyno เป็นธาตุไฟฟ้าไอ้ธาตุไฟสายฟ้าเนาะทำปฏิกิริยากับธาตุน้ำมันจะเกิดการชาร์จไฟฟ้าชาร์จไฟฟ้าของเกมการ์ดคืออะไรถ้าเกิดศัตรูฝ่ายตรงข้ามที่โดนปฏิกิริยานี้เนาะจะได้ความเสียหายจากปฏิกิริยาเพิ่มมาอีกบวกหนึ่งแล้วก็จะทำให้ศัตรูแผงหลังที่เหลือของเขาอะโดนทะลุเจาะเกราะไปอีกคนละหนึ่งหน่วยด้วยอ่าสุดยอดไปเลยนะฮะเดี๋ยวในเกมจริงเนี่ยคุณจะเห็นเนาะซิงชิวหลักๆก็คือเอามากด Ultimate Skill นะพยายาม turn แรก setting ให้ได้ ulti ให้ไวๆนะเมื่อโจมตีธรรมดาดาบน้ำก็จะยิงออกไปอีกสามหน่วยเนาะอันนี้ไม่ไม่มีอะไรไว้คู่กับ Cyno ให้ Cyno ตีธรรมดาเนาะตัวส่วนของ Oceanic นะฮะผมต้องการจะเล่นสองน้ำมาคุณเรื่องของเรื่องแล้วผมมองว่าน้ำตัวที่เหลือในเกมตัวไหนที่ดูเข้าท่าที่สุดผมก็เลยเออน่าจะต้องตัวนี้แหละเพราะมันสามารถแปะน้ำนอกสนามช่วย Cyno ได้แล้วก็เป็นบอส late game ในกรณีที่ Cyno เอ่อพลาดท่าเสียชีวิตไปนะฮะเราสามารถใช้ Oceanic มาเป็นบอสตัวต่อไปในการตบฝั่งที่เหลือได้แต่เท่าที่ผมลองเล่นนะ Cyno แทบจะเก็บคนเดียวสามอยู่แล้วอ่ะเก่งมากถ้าเราเซตของให้เขาครบนะก็การ์ดใน deck สามสิบใบก็ประกอบไปด้วยที่ผมใส่นะก็จะเป็นพรสวรรค์ Cyno หนึ่งแล้วก็หอก Skyward Spine สร้างตัวละครที่ถือหอกนี้จะได้ความเสียหายหนึ่งแต่ถ้าตีปกติก็จะได้อีกหนึ่งหน่วยด้วยเช่นกันนะหมายความว่าถ้าเกิดคุณ Cyno ตีธรรมดาเนาะก็จะได้ความเสียหายจากหอกนี้มาสองถ้าเกิดติดนะคือแบบโอ้ดีเลยเพราะว่าความเสียหายปกติเราจะใช้ลูกแก้วสายฟ้าแค่หนึ่งแล้วอะไรก็ได้สองหมายความว่าเราจะมีโอกาสในการทอยเต่าเน่าค่อนข้างยากขึ้นนะฮะหมายความว่าคือมันสามารถตีได้ประมาณ สองสาม ครั้งต่อ turn ได้อะคุณถ้าเกิดลูกคุณมีการซับลูกเต่าดีๆฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเรียกว่าสาหัสแผงหลังที่ไม่อยู่ที่แผงหลังแผงหลังก็เจ็บสาหัสเหมือนกันน่ะเห็น damage มันไม่ค่อยมากแต่ซัดหนักๆก็อีกฝั่งก็ต้องร้องนะคุณนะแล้วก็เป็น artifact ธาตุไอ้ขั้นสูงสุดของธาตุน้ำเนาะอันนี้เอามาไว้ใส่ให้กับ Oceanic เนาะเพื่อให้เป็นบอสตัวที่สองกันมือเน่านะเพราะว่าเราต้องใช้ลูกลูกเออเห็นไหมเราต้องใช้ลูกเต่าน้ำค่อนข้างมหาศาลมากสำหรับเล่นสองตัวนี้เนาะ สายฟ้านะเผื่อไว้ให้คุณ Cyno แล้วก็ลดคอลูกเต๋ากันใช้เนาะอ่าถ้าเมืองหลีเย่จบ turn จั่วสองใช้ได้สองครั้งนะฮะอันนี้จะสามารถทำให้เรา ทอยเต่าแล้วบังคับให้มีลูกเต๋าสองลูกเป็นธาตุเดียวกับตัวละครที่เราเล่นอยู่เสมอเนาะ อันนี้ดอยวันเดลี่ย้ายเปลี่ยนตัวละครโดยไม่เสียลูกเออเสียลูกเต๋าลดลงหนึ่งลูกนะฮะ ก็เหมือนมีเสียนั่นแหละ หวังชูอินฮิวตัวละครในสนามฮิวตัวละครนอกสนามนอกสนามนะฮะสองหน่วยตัวให้กับตัวละครที่เจ็บที่สุดเนาะไปมอนการ์ดโคตร meta นะมีสองใส่สองนะจ่ายสามลูกเต๋าไอ้สี่ซ้ำกันเนาะเพื่อให้หลังจากนั้นเป็นต้นไปสอง turn นะจะให้ ธาตุสารพัดประโยชน์เนาะสองลูกตอนต้นเกมสองครั้งเนาะแคทเธอรีนปินตัวด่วนได้ turn ละครั้งนะอันนี้ดีนะใบนี้เลยผมเรียกว่า เสพติดมากนะทับบี้นะฮะกลางสองไปนะฮะการ์ดสถานที่เนาะจะใช้ลูกเต๋าน้อยลงสองลูกนะคุณนะซึ่งผมนี่ค่อนข้างบ้าการ์ดสถานที่มากเออติดแท็บบี้มาเลย วางสองปุ๊บแล้วก็แปะฟรีเลยคุณนะเพราะส่วนใหญ่สถานที่ก็จะเป็นสองสองหมดอะเออรีเบนเออจริงๆผมใส่ใบเดียวก็ได้นะผมสารภาพว่า deck นี้ค่อนข้างจะใช้ลูกเต๋าแบบหมดจนหยดสุดท้ายจริงๆรีเบนสองนี้อาจจะไม่จำเป็นอาจจะมาเซตสักหนึ่งก็พอเนาะอ่าอะไรเนี่ยเทียนจอมคมคายเนาะจบ turn ตัวละครที่อยู่ในสนามถ้าพลังงาน ulti ไม่เต็มจะเพิ่มให้อีกหนึ่งลูก อันนี้รีซู เปลี่ยนตัวถ้าเราเปลี่ยนตัวแล้วตัวที่เข้ามาสนามตัวนั้นไม่มีเกจพลังงานเลยจะได้รับพลังงานหนึ่งหน่วยเอาไว้ปั๊มเนาะอันนี้เอาไว้ช่วยเร่งลูกเต๋าเนาะถ้าเกิดนะสร้างความเสียหายธาตุเนาะอันนี้ไว้เร่งลูกเต๋าไม่มีอะไรอันนี้ฮะ signature หนึ่งอันสำหรับสายปฏิกิริยาน้ำคุณจะสามารถใช้การ์ด อ่าเนี่ยใบนี้และใบนี้ได้ก็ต่อเมื่อคุณมีน้ำธาตุน้ำมาสองสองตัวในสนามเป็นต้นไปเนาะใบนี้จะทำให้เราได้ลูกเต๋าน้ำหนึ่งลูกนะจ่ายศูนย์เสกลูกเต๋าน้ำได้หนึ่งลูกใบนี้จะทำให้เราฮิวในสนามตัวละครในสนามฮิวสองหน่วยและนอกสนามฮิวหนึ่งหน่วยนะฮะใบนี้เรียกว่าธาตุน้ำนี่ สุดยอดเลยนะเอาไว้ยื้อ Cyno กันสุดนะ เหนียวมากไปมอนเปลี่ยนลูกเต๋า สองลูกที่เราไม่ต้องการให้กลายเป็นลูกเต๋าสารพัดประโยชน์สองลูกเนาะ จ่ายหนึ่งจัวสอง เปลี่ยนตัวด่วน แล้วก็จ่ายสองลูกอะไรก็ได้เพิ่มพลังงานหนึ่งหน่วยให้กับตัวละครในสนามฝ่ายเราณขนาดนั้นเนาะใน deck list เอ้ deck list ก็จะประมาณนี้เนาะมาเราเล่นกันเลยเราค่อนข้างจะเสียเวลาอธิบายเยอะแล้วนะฮะ deck นี้ผมลองมาแล้วค่อนข้างจะ balance แล้วก็ เก่งผมให้เขาว่าเก่งเลยอ่ะเก่งใช้ได้เลยอ่ะคุณไม่ค่อยแพ้นะ มาฮะ deck monster ช่วงนี้เขานิยมเล่นนะเนาะ monster มันปลดกันมาเยอะนะอืมเดี๋ยวค่อยจัดมั่ง คุณเป็นฝ่ายเริ่มก่อนเย่ เฮ้ยช่วงนี้ได้เริ่มก่อนแล้ว ได้ลูกเต๋าหนึ่งฮิวอุ้ยดีดีถือว่ามือดีมากนะ เริ่มต้น step หนึ่งนะฮะเราต้องการจะทำให้ซิงชิวมีเกต ulti ให้ไวที่สุดเนาะนี่ผมจะเล่นวิธีนี้
汚れたものは取り払うの。
นะ คือจบ turn หนึ่งอ่ะอย่างน้อยต้องสองจุดเนี่ยสองจุดของซิงชิวต้องเต็มอ่ะ ขอน้ำเยอะๆนะ อย่างน้อยขอน้ำสักสองลูกอ่ะคุณ มันไม่ใช่ปัญหาหรอก ผมว่าเราเหลือๆจริงๆเออไม่เป็นไรเล่นได้เล่นได้
審判の時だ。
วิธีปั๊มเกตนะกรณีมืออย่างนี้นะก็ไม่ต้องคิดมากนะคุณนะ เออผมขอดูแป๊บหนึ่งนะ ใจหนึ่งสองหก ไม่ได้ใจหนึ่ง การ์ดใบนี้นะถ้าเกิดเราเปลี่ยนตัวเนาะจะทำให้ตัวละครไอ้นี่ผมเปลี่ยนโชว์เลยเมื่อตัวละครที่เราเปลี่ยนตัวไม่มีเกต ulti จะได้เกต ulti หนึ่งหน่วย
我が義侠心は傑物にも恥じない。
ปั๊บแล้วจบ turn เนี่ยแล้วผมก็ตีธรรมดาสักทีหนึ่งนะนะสบายแล้ว เกต ulti ก็เต็มแล้วนะ <coughs> โอ้ยอธิบายเยอะนะนี่ ทำอะไรได้ ฮิวตัวเองสองหน่วย ทำงานเธอละหนึ่งครั้งนะ เอ้ยใบนี้ก็ดีนะคุณนะไว้ยื้อเออน่าสนใจนะเอารีเบนออกใส่ใบนี้ก็น่าเขาท่าอ้าวฝ่ายตรงข้ามจบ turn เหรอ เขารู้ความหมายที่ทำอย่างนั้นไหมเนี่ย แก้ไม่เอาเอาใบนี้ ยิง ปั้งนะ แล้วเราก็จะมีเกต ulti พร้อมใช้ใน turn หน้าเนาะแล้วเราวางกองทุนไพมอนไปเลยนะสบายสบายนี่แล้วเราก็จบ turn เลย ฮะอยากตีกันก็ตี เฮ้ยหอกสกายขึ้นมือแล้วคุณ เดี๋ยวเราจะเปิด ulti ของสิ่งน้อยๆเนาะเดี๋ยวเราก็ไปเล่นโอชินิกสักแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้เราต้องการลูกเต่าน้ำเยอะๆแต่ไม่เป็นไรถ้ามือเน่าเรามีการ์ดแก้เนาะบนมืออยู่ ได้ได้เล่นได้โอ้ขึ้นไม่เร็วนะ ถือว่าจ้าบเลยนี่นะกองทุนไพมอนได้มีอีกสองลูก นะตาเขาเล่น skill ธาตุ
水中言語。
ทำอะไรก็ทำไปนะเพื่อนนะ ยิง เปิด ulti ไปก่อน
歌よ錦となれ。
เปลี่ยนตัวด่วนแฮะ โป๊กโอ้แรงแรงแรง ผมขอคิดก่อนนะเหลือลูกเต่าสี่แปด ย้ายไปนี่หายไปเหลือเจ็ด เจ็ด สมมติเราใช้ skill ธาตุเป็นห้าเนาะ เจ็ดห้าเหลือสองได้ได้ได้แต่หอกเราจะไม่ได้ใช้สิ ไม่เป็นไรมั้งไม่ได้ใช้หอกไม่เป็นไร
逃がさぬ。
เราเจตนาให้เขาจบ turn ก่อนอยู่แล้วอืม โอเคค่ะเดี๋ยวเขาจะจบ turn ก่อนแน่นอนอยู่แล้ว อ่าอ่าอ่า อ่าเขาจบ turn ก่อนอยู่แล้วผมรู้อยู่แล้วเขาต้องจบ turn ก่อนนะฮะแล้วจากนี้เราต้องการ รีเบนดูไม่น่าได้ใช้ <laughs> ย้ายทิ้งไปเลย ผมต้องการเอาโอชินิกขึ้นมา นี่
水の形、
โอเค
常に移ろいゆく。
แล้วเนื่องจากเขาจบ turn แล้วผมเปลี่ยนเป็น Cyno อืม
行動開始。
แล้วผมก็จบ turn หลังจบ turn เสร็จปุ๊บพวกนี้ก็จะยิงน้ำใส่นะ เราก็โดนน้ำใส่เหมือนกันนะแต่ไม่เป็นไรอะช่างมันเดี๋ยวตรงนี้เขาจะยิงใส่เราใช่ไหม อู้ เปิดท่าไม่ดีแล้ว มีโล่เรามีโล่ตรงนี้หนึ่ง ผมลืมดูนะเนี่ย เราต้องการสายฟ้าเยอะๆตอนนี้เราจะเล่นสายฟ้าหลักละ สามลูกก็ได้นะจริงๆสามลูกเราก็เล่นได้ละ ใช่สามลูกเราก็เล่นได้ละ มาตีมาเลยเพื่อน อันติเท่าไหร่อันติหก ติดโล่ไม่ตายหรอกน่าจะเหลือหน่อยนึงอ่าใช่เหลือ เรากดหนึ่งฮิว ยื้อแกงๆไว้แล้วนะอ่าแล้วเราก็ตีธรรมดาไป ฟาบ ชึบ เบาๆคุณเบาๆไม่เจ็บหรอก เจงไม่เจ็บหรอก อยู่นะแล้วยังไง ไม่เจ็บหรอกแค่นั้นน่ะเออใช่ไหม ของทุนไบมอนแต่เขาต้องจบ turn เนาะ คอร์สหมดแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วเขาต้องจบ turn นะฮะ แม่ ยอมใจเขาจริงๆเลย ยิงเข้าไปอีก อืม ถ้าลิงอีกทีตายไหมตายยิงเข้าไปอีก ใครก็เก่งใจกันใช่ไหม เออนั่นแหละ สอยให้ล่วง อ่ะเพื่อนเอาขึ้นหน้ามาเร็วๆเออดีมาก เนี่ย ขนายตบ Cyno เราไม่ตายแล้วฉันก็ฉันก็จะสอยแกต่อเพื่อน นะอืมยิงเข้าไปอีก ติดน้ำสองตัวนะ ถ้าไม่ตายแล้วอันติสวนนี่ร้องอ่ะผมบอกกันเลยเขาต้องสอยเราให้ให้ล่วงอ่ะตอนเนี้ย โอเค turn นายนะ ขอดู damage เขาก่อนเขาแรงอยู่นะ damage เขาอะ วู้ เปลี่ยน สวยนะฮะ พร้อมที่จะ ultimate skill อย่างเต็มกำลังนะฮะ มาเลยเพื่อน ใส่มาใส่มา ultimate skill ไหมมีไหมปั๊มเกตมีไหมมีไหม ลูกเต๋าสิบเลยนะฝั่งนายอ่ะ ใช้ฮิวฮะเขาก็ยืมเหมือนกันแต่นี่ฮิวจบ turn นะเพื่อนนะ ยังไง skill ธาตุ ไม่ตายอ่ะเสียใจนะฮะ เรายังไงดีคุณ จริงเราเชือดเขาได้นะ เราเชือดข้างหน้าแล้วก็เอาชนิกไล่เก็บเนาะปล่อยคุณ Cyno กลับบ้านไปเลยเดี๋ยวไหม อืม รังแกคนนิดนึงดีกว่า เดี๋ยวไม่สนุก โอเค ลุย อืมเอาให้ล่วง เอาให้ล่วง นายติดสายฟ้าอยู่นะเพื่อนนะ อืมนายนายติดน้ำอยู่นะ ฉันก็ ช็อตนายเพลินๆอยู่ดีอืม อ่ายังไงต่อ skill ธาตุไม่ตายอยู่แล้วโอ้ตัวเนี้ยเรารู้ damage เขาอยู่ เชือดเข้าไปอีก จบเกม เรียบร้อย <laughs> คนเดียวเก็บสามอร่อยบอกเลย ก็จบไปแล้วนะครับผมกับ deck คุณ Cyno สองน้ำเนาะ Cyno ทีมชาร์จไฟฟ้านะฮะซึ่งค่อนข้างจะผมว่าค่อนข้าง balance นะค่อนข้างเล่นง่ายถลุงอีกฝ่ายจนยับเลยนะฮะซึ่งใครกลัวว่าคุณ Cyno อาจจะอึดไม่พอก็สามารถไปเล่น combo เป็นแบบสายอาหารเนาะกินอาหารแบบฮิวรัวๆแล้วก็ยื้อสู้เอาเลยคิดว่าน่าจะไหวเหมือนกันนะค่อนข้างผมว่าค่อนข้างเก่งแหละเท่าที่ลองมาผมว่าทีมนี้ค่อนข้างจัดว่าโอเคแล้วนะคือผมกลัวคลิปจะยาวนะผมเล่นลงในคลิปแค่คลิปเดียวเนาะซึ่งนอกรอบจริงผมแอบเล่นไปหลายตาแล้วล่ะซึ่งค่อนข้างลองมาหลาย deck หลายแบบแล้วผมว่า deck เนี่ยค่อนข้างจะแนะนำกับคนที่แบบอาจจะเล่นเกมการ์ดไม่ค่อยเก่งเนาะก็เล่นตาม pattern ผมก็ได้นะเล่นแบบ setting น้อยๆเนาะไปแวะเล่นไอโดล่าเอ้ยไม่ใช่โดล่าอะไรโอเชนิกเนาะแล้วก็ค่อยกลับมาเล่นคุณ Cyno ไอ Cyno ตอน turn สองเนาะแล้วก็ไล่ตบอีกฝั่งให้ยับนะถ้าเกิดคุณ Cyno ไม่ไหวก็ค่อยไปโอเชนิกเป็นบอสปิดท้ายเนาะเล่นกันประมาณนี้นะซึ่งผมว่า deck นี้ค่อนข้างเข้าใจง่ายเล่นง่ายสุดแล้วนะคุณ Cyno ผมว่าค่อนข้างเก่งนะในมุมมองผมนะผมว่าค่อนข้างเก่งเล่นง่ายกว่าโยอิมิยะนะแต่ถ้าเกิดวัดเรื่อง potential damage สูงสุดกันจริงๆอ่ะโยอิแรงกว่านะพูดถึงการตกตามตรงอ่ะโยอิแรงกว่าแต่คุณ Cyno ได้ความที่ เล่นง่ายกว่าคือตัวเขาไม่ต้องมาคอย set up เหมือนโยอิเรื่อยๆอ่ะที่ต้องมากด skill ท่าแล้วยิงได้สองทีอะไรอย่างเงี้ยคุณ Cyno ปุ๊บแต่ละสถิตร่างแบบประทับร่างสองขั้นปุ๊บก็ตีไฟฟ้าตลอดเวลาเลยนะค่อนข้างเล่นง่ายเล่นง่ายจริงก็สำหรับใครชอบคลิปวิดีโอนี้สามารถกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับผมนะฮะ พบกันใหม่ใน deck หน้านะฮะซึ่งผมแอบบอกไปก่อนเลยนะผมแอบสนใจเออไอเฮียมากุอยู่นะเออแบบ deck หน้าอาจจะเป็น deck มากุนะอ่าเราพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้าเย้